ครับผม สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นหม่องเนื้อเด้อพี่น้องหม่องข้อหมูครับผมแต่หม่องนี้เป็นเนื้อผมเอามาซอยกันครับ แต่ว่าหม่องมันมันย่างเข้าไปอีกอยู่ สิเฮ็ดน้ำตกครับผมมื้อนี้ก็ กับนึ่งข้าวฮ้อนๆคั่วข้าวคั่วใหม่ๆครับผม ถ้าผมกำลังย่าง นี่ครับทางนี้เป็นย่างน้ำตกเนาะหม่องข้อหม่องมันมันจักหน่อยผมเอาเข้าย่างอีกจักหน่อยครับผม ปาดแต่เนื้อออก ทางนี้ก็เป็น ข้อหมูคือกันครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นหมักพริกไทยกระเทียมเนาะ แล้วก็น้ำตาล ซอสผงนัวครับผม มันหอย หมักหอมๆย่างออกหวานๆจักหน่อยครับหมักแบบว่าหมูหวานนะ รากผักชีน้ำหอมๆแต่ตัวนี้หมักแค่ใส่แค่ น้ำปลาครับผม น้ำปลาเกลือแล้วก็ ไอ้ผงนัวครับผมหน่อยหนึ่งเนาะแล้วเราก็สิมาปรุงเฮ็ดเป็นไอ้น้ำตกหมูไฟแรงๆ เนี่ยครับขัวข้าวคั่วนี่ผมสิใส่ ทุบกระเทียมใส่น้ำเด้อพี่น้องให้มันหอมๆครับกระเทียมสุกข้าวคั่วเราก็สุกเหลืองหอมๆ ปั้นกับปั้นรวมกันเลยพี่น้องกับกระเทียมครับผม มันสิได้ความหอมข้าวคั่วแล้วก็กระเทียมนำ นี่ครับเดี๋ยวสิมาซอยเลยเหลืองจักหน้อยพี่น้องหมองมัน มันสิได้ความหอมครับผม ความหอมหอมของหมูนะ ครับมาซอยได้พี่น้องบางๆจักหน้อย เราย่างโดนบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันสิแข็งครับผม สุกแหน่บ่สุกแหน่พอดีแล้วเราก็สิไปลวก น้ำจักหน่อย ต้มน้ำร้อนลวกจักหน่อยครับผมรอให้เย็นแล้วเราค่อยมาปรุงนะ รับรองว่าที่เด็ดคือเก่าครับข้าวเหนียวร้อนๆน้ำตกหมูแล้วก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มมะขามเปียกนำจิ้มหมูนำครับ ย่างหมูหวานให้จีโน่ คือเก่าล่ะพี่น้องหลังเลิกงาน รออยู่บ่โดนก็สิได้ไปกินปลาข่อย่างปลาข่อปลาเข็งบ้านเราแล้วครับ ตอนนี้แม่เราเพิ่นสนุกกินครับย่างปลาเข็งแม่ไข่ ต้มปลาข่อ สาก็หลายอยู่พี่น้องสาอยู่บ้านบ่ทนแต่นี่สา เก็บไว้รออยู่หั้นก็หลายสาอยู่ครับ <laughs> ไว้รอสานะ หอมเลยพี่น้อง โอเคครับผม นี่เรียบร้อย นะครับข้าวเหนียวเราได้แล้วข้าวคั่วกำลังสิได้ครับผม นี่น้ำร้อนๆแล้วก็เอาหมูใส่แล้วก็เอาออกเลยครับ นี่มาพักให้เย็นค่อยสิมาปรุงเนาะ นี่ครับย่างหมูหวานเราก็เป็นอันเรียบร้อย นี่ครับ ใส่ผงนัวตามด้วยพริกเรียบร้อยขาดบ่ได้ก็บักนาว น้ำมะขามเปียกพี่น้อง ผักเราก็ใส่แล้วล่ะ น้ำจิ้มมะขามเปียกบักนาวครับ เปรี้ยวๆแหน่จักหน่อยแซ่บๆน้ำจิ้มหมูน้ำจิ้มข้าวเหนียวก็แซ่บ เรียบร้อยครับ นะครับปรุงเลย ใส่บักนาวกันพี่น้อง รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ ตก เนื้อนุ่มๆหอมๆจากการย่างไฟแห้ง ตามด้วยพริกครับ ตกเราต้องจัดๆแหน่จักหน่อย ผงนัวใส่ไปอีกพอประมาณครับ ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆปานมนโพด อีกจักหน่อยครับ น้ำนี่น้ำต้มเด้อพี่น้อง แล้วค่อยใส่หมูเข้าไปครับไปลวก น้ำมันร้อนแล้วจุ่มหมูลงไปก็เอาออกไปเลยให้มันเย็นบาด ค่อยมาปรุง ตบด้วยผักครับผม ลูกโดดก็มี
ที่นั่งรอแล้ว
อย่างละสิ เฮ็ดบ้านกินได้เทื่อเดียวนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาแกะกระเทียมไปยำนำครับ จักหน่อย หอมเด้ อยากให้กินเข้าไปเด้อพี่น้อง สุดยอดครับผม พร้อมเสิร์ฟเด้อ แกะกระเทียมมา ครับ เนื้อนุ่มๆ เด้งๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวมาตกแต่งหน้าจักหน่อยครับผม นะครับ โอ้ย คุณ สีสันครับผม คอหมูย่าง เจ๊นกก็ไปพุ้นละ ผู้สาวมาหับแล้ว ไปย่างเล่นข้างนอก ลมแฮงปานใดก็ยังไปอยู่ ทั้งนุ่มทั้งมันเลยพี่น้องเอ้ย ของคอหมูย่างเนาะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดหมูหวานเสียบไม้แล้วพี่น้อง เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยหมักเอาจั่งซี้เลย ง่ายๆ รสชาติก็บ่ได้หนีกันครับ รสชาติคือกัน แต่ตัวนั้นมันต้องข้ามคืนนำ หมักย่างไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 5 บาท บ้านเฮา โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ โอ้ย สีสัน รสชาติบ่ต้องเว้าถึงครับผม แซ่บ พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ กระเทียมกับลูกโดดใส่นำครับผม น้ำตกหมูแซ่บๆ นุ่มๆ หอมๆ เฮ้ย ฉี่นั่งก่อนดิเว้ย เฮ้ย จิโน่อยู่นางแทนเด้อมาครับน้ำตกหมู ย่างหมูหวานครับผม หอมๆน้ำจิ้มมะขามเปียกมะนาวครับผมผักข้าวบักแตง ข้าวเหนียวฮ้อนแซ่บๆด้วยกันครับ เป็นสีนางดอได้กินบ่ได้กินได้แต่ผัก บ่ต้องมาเหี่ยวหัวฟัง นะครับผมแซ่บๆเนี่ยที่โหนไปหาผู้สาวหุ่นผู้สาวมาหับ เดี๋ยวสิร้อยไทยคลิปไว้อยู่
น้ำมันยั่ว
บ่ได้โดดดอกหุ่นนี่นะครับ จิ้มแจ่วขาม
ๆเอา
นี่ก็ควบ
เอาบักแตง
ย่างนี่ผักเอา หลังจากแจ่วนี่ก็สุดยอดพี่น้อง แจ่วบักนาวขามเปียก ตก หอมๆเผ็ดๆ นี่ครับ ใส่กระเทียมนำ จิโน่ให้ตัวเราสิไปซ้อมบอลครับไปเตะบอลครับเมื่อป้า ผู้สาวมาครับ เหมือนอ่ะ โอ้แจ้งมั้ ห
อืมมันก็หมดแรง
เอาแต่ผักไปเดียว
ผักดีผัก
อ๋อพี่น้องแซ่บๆนะกันครับ นี่ ก็หล่อหลังเรื่องงาน ตกหรอก เป็นผัดผักใช่ไหม หืม นั่นน่ะ
พอแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับ
ไม่เอาเหรอ
พี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วบ่จ้ำแจ่วก็แซ่บคือกันเด้ หมู หอมพริกไทยกระเทียม หืมแล้วอีกบ่เดียวนี่หืม หืม อื้ออื้ออื้อ
ไม่พักเลย
มากระเทียมใส่น้ำพี่น้อง หืม อ๋อ อืม
ตำ
อืม
ยังรสชาติเก่าเลยบ่
หืม พอแล้วพอแล้ว อืม ตอนตับตัวนี้
อืม ตอนนี้มันจะมันเลย
หืม ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยกับหมูก็สิไปลวกง่ายดีจังซี่ <laughs> นะเหรอ หืม อืม หืมหืม อืม เข้ากันคักพี่น้องเอ้ยกับกระเทียมเผ็ดๆ หืม
ได้แล้ว หืม
เห็นว่าให้ก็ยกเอายกเอามือ
มันยังไม่อิ่มเลยบอกค่ะ
หืม
อืมเอาหางกับของเออ
หืม ไปเบิ่งจิโน่แล้วจิโน่มาแล้วบ่ เหมือนอยู่กลาง
น้ำมาสาบหรอก มันแจ่มมัน
กินจั่งซี้บ่ได้เด้อพี่น้องหมาอยู่นี่ ต้องกินแต่หัวอาหารกับต้มตับให้ กับต้มปอด แนวอื่นกินปั๊บแพ้เลย ปากเป็นตุ่ม เดี๋ยวไปฉีดยาหาหมออีก ราคาแพง
อืม
หือ เว้าซื่อสะบัดหัว บ่ ไปเทื่อเดียวบ่ต่ำกว่าหมื่นกว่าบาท บ้านเฮา ยาเข็มเดียวก็เป็นหมื่น ต้องเหี่ยแตกบัด
อืม หมาไปเลย
ผักซื่อๆก็หย่ำมาเด้อ หืม เบิ่งๆ พี่หนูมาแล้วบ่เดียว สามสี่หน่วยพี่น้อง ตั้งแต่เต้กับเพชรพอแห้ง หืม เฮ้ย ยังอีก น้ำไม่ตัก
เนาะ
เหงื่อแตกเลยพี่น้อง
มาบักพริก
พ่อ หาเพื่อนผู้เหนือบ้าง
นะลูกติดมือ
อากาศข้างนอกก็ร่ม <coughs> ร่มอ้ายฝน ให้อยู่สโนว์บ่ตก หิมะบ่ตก ว่าซั่นแม่นพอแฮง
มะขาม
เอาครับ คลิปนี้ไว้ส่ำแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม แซ่บๆ โอเคครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แล้วกันครับ จกเมื่อลายเด้อ <laughs> กันว่ากับหมูมันๆ นี่ มันหวานนี่ ครับ นี่ครับ เผ็ดๆ แซ่บๆ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม หลังเลิกงานคือเก่า